Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning all students and good morning all parents. Good morning on Wednesday. Today is Wednesday, 17 November 20 and 21. Okay. Let's study English together with me, with teacher Nadiyah. For the first of all, I want to open our program by reciting Basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, right. For the last week, we were learn page 34 and 35, right? So for today, we are going to page 36. For the first, I want to ask you, what time is it? มีจะถามว่า What time is it? เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ คุ้นๆไหมคะกับประโยคนี้ เวลาเราเรียนในห้อง on-site ใช่ไหมคะ ปกติที่เรามาเรียนที่โรงเรียน อุมมีจะถาม อุมมีชอบถามว่า What time is it? ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วคะนักเรียน ใช่ไหมคะ ในห้อง What time is it? ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว หรือว่าตอนนี้ตีเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะคะ โอเค For page 36, we are going to about time นั่นเองนะคะ เราจะเรียนถึงกาลเวลานะคะ เราจะเรียนถึงการบ่งบอกถึงเวลานั่นเองนะคะ โอเค Look together, number 5, lesson 3, number 5. Look and write. ให้นักเรียนดูรูปภาพจากนาฬิกาที่เขาให้มานะคะ Look at the picture, number 1 until number 4 นะคะ นักเรียนดูจากรูปภาพแล้วนะคะ มันจะมีรูปนาฬิกาตั้งอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะมีเข็มสั้น เข็มยาว บ่งบอกถึงชั่วโมง แล้วก็นาทีนะคะ วิชาคณิตของเรา ป.4 ตอนนี้ก็กำลังเรียนเกี่ยวกับเวลาอยู่ใช่ไหมคะ อุมมีเห็น ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องของเวลานะคะ ดู เข็มสั้นบ่งบอกถึงอะไรคะ บ่งบอกถึงชั่วโมง เข็มยาวบ่งบอกถึงนาทีนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็มันจะมีอีกเข็มหนึ่งที่เดินติ้ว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 นั้นจะบ่งบอกถึงวินาทีใช่ไหมคะ โอเค alright ทีนี้เรามาดูพร้อมกันเลย Number 1 จากรูปภาพแล้วเข็มสั้นชี้ไปที่เลขเท่าไหร่คะ เลข 7 เนาะ แล้วก็เข็มยาวชี้ไปที่เลข 12 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อที่ 1 เป็นเวลา 7 นาฬิกาจุด00 น. หรือว่าจุด00 นาทีใช่ไหม ทีนี้เราจะสร้างประโยคเป็นภาษาอังกฤษว่า 7 นาฬิกา 7 นาฬิกานะคะ ว่ายังไงนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ It's 7 o'clock. It's 7 o'clock. 7 นาฬิกานะคะ It's 7 o'clock. โอเค ไม่ยากนะคะ ถ้ามีถามว่า What time is it? ถ้าตอนนี้คือ 9 นาฬิกาใช่ไหม นักเรียนก็ตอบว่า It's 9 o'clock. It's 9 o'clock. ใช่ไหม ถ้าเวลา 8 นาฬิกานักเรียนก็ตอบว่า It's 8 o'clock. It's 8 o'clock. Okay, next, number two. Look at number two. เข็มสั้นชี้ไปที่เลข 3 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อที่ 2 ตอบว่า It's อะไรคะ It's 3 o'clock. It's 3 o'clock. เวลา 3 นาฬิกาจุด00 น. จุด00 นาทีนะคะ It's 3 o'clock. Okay, and next, number three and number four. Just do by yourself. Try to do by yourself, okay? นะคะ นักเรียนลองทำกันเองนะคะ อีก 2 ข้อ number three and number four. การสร้างประโยคไม่ยากนะคะ ก็เติมคำว่า it หมายความว่านี่นะคะ it มันคือเวลา หรือว่านี่คือเวลา blah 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 ก็ว่าไป นักเรียนก็ดูจากรูปภาพนะคะว่ามันชี้ไปที่ตัวเลขอะไรเนาะ โอเค and ถ้าสมมุติว่ามันมีนาทีเข้ามาล่ะคะ ตรงนี้ในรูปภาพทั้ง 4 รูปตรงนี้ มันจะบ่งบอกถึงเวลาที่ตรงเป๊ะเวลานั้นๆ คือจุด00 น. ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเข็มยาวไปชี้ไปที่เลข 1 แสดงว่า 5 นาทีใช่ไหมคะ ถ้าเลข 2 ก็คือ 10 นาที เลข 3 ก็คือ 15 นาที เลข 4 ก็คือ 20 นาทีใช่ไหม ทีนี้เราจะสร้างประโยคกันยังไงล่ะคะ อุมี เกิดคำถามเข้ามาใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวมีอธิบายให้เนาะ ทีนี้นะคะ ถ้าเวลา 7 นาฬิกา 5 นาทีนะคะ เราก็เขียนว่า เราก็ภาษาอังกฤษว่า It's 7 o'clock 5 minutes. It's 7 หรือว่าเราจะเขียนว่า It's 7:05 It's 7:05 ก็ได้ หรือเราจะเขียนว่า It's 7 o'clock 5 minutes นะคะ โอเค ถ้าเข็มสั้นชี้ไปที่เลข 9 เข็มยาวชี้ไปที่เลข 10 นะคะเลข 2 แสดงว่า 10 นาทีใช่ไหมคะเราก็สร้างประโยคว่า It's 9 o'clock 10 minutes. It's 9 o'clock 10 minutes. โอเค ไม่ยากเนาะ โอเค โอเค Next, look at number 6 นะคะ ดูในข้อที่ 6 กันเลยเนาะในข้อที่ 6 ตรงนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของกิจวัตรประจำวัน มันจะเป็นในเรื่องของการกระทำนะคะ เน้นในเรื่องของการกระทำก็คือ verb นั่นเองนะคะ กริยาหรือ verb นะคะ โอเค โจทย์บอกว่า look, read and circle. Look, read and circle. Number 1 until number 6, it gives the picture for you and give the sentence นะคะ มันให้ความจะให้รูปภาพมาหนึ่งรูปภาพ แล้วก็จะให้ประโยคมานะคะ แล้วก็จะเป็นสีทึบดำๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า slash อยู่ตรงกลาง ให้นักเรียนเลือกระหว่างคำสองคำนี้ว่ามันเกี่ยวข้องกับรูปภาพไหนนะคะ และมันตรงกับรูปประโยคไหน รูปภาพนี้ตรงกับประโยคไหนที่ถูกต้องเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะอุมีก็จะเสนอ vocabulary first นะคะ นักเรียนมาดูในเรื่องของคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะในวันนี้จะมีอยู่ 13 คำศัพท์ที่อุมีจะบอกให้เรารู้นะคะดูกันพร้อมๆใน table. Look at the table and repeat after me นะคะ อ่านตามมีเนาะ One, ride the bike. Ride the bike. ขี่จักรยาน Ride the bike. ขี่จักรยานทำไมอุมีถึงอ่านว่า ride the bike? อันนี้เป็นเรียกว่าการอ่านแบบ linking verb นะคะ ก็คือคำเชื่อมเนาะ เราจะอ่านออกเสียงตัวสุดท้ายก่อนตัว e แล้วก็เชื่อมกับตัว a ก็คืออ่านออกเสียงเป็น ride the bike ขี่จักรยาน โอเค Next, number two, wake up. Wake up. Wake up. ตื่นนอนคำนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นการอ่านแบบ linking verb ก็คือตัดตัว e ออกไป แล้วก็ออกเสียงเป็นตัว k เชื่อมกับตัว u ก็จะอ่านออกเสียงเป็น wake up ตื่นนอนนะคะ โอเค Next, number three, get up. Get up. Get up.
ลุกจากที่นอน นักเรียนสงสัยไหมคะ ว่าทำไมอุมมีอ่านออกเสียง get up ไม่อ่านออกเสียง get up ทั้งๆ ที่มันลงท้ายด้วยตัว T ใช่ไหมคะ ในหลักของการออกเสียงของภาษาอังกฤษนะคะ มันมาจากเจ้าของภาษาอยู่แล้วเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอตัว T ก่อนตัว U นะคะ เราจะอ่านออกเสียงเป็น ตัว T จะเป็นอ่านออกเป็นเสียงตัว D ทันทีเลยนะคะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ คำว่า get up นะคะ get up พอเราอ่านเชื่อม เราก็จะอ่านว่า get up ลุกจากที่นอนนะคะ โอเค สองคำนี้ต่างกันยังไงนะคะ คำว่า get คำว่า wake up ก็คือเรากำลังนอนอยู่ใช่ไหมคะ ยังไม่ตื่น ยังไม่รู้สึกตัว แล้วก็พ่อแม่เราไปปลุกเราให้ตื่นมาละหมาดซุโบฮ์ใช่ไหมคะ พ่อก็จะปลุกนักเรียนว่า wake up, wake up, wake up อัฟนาน wake up ใช่ไหมคะ ไนฟีน wake up ฮานานี wake up ให้ลุกตื่นนอนได้แล้ว ตื่นนอนได้แล้วเนาะ แต่ถ้าคำว่า get up get up ตรงนี้จะใช้กับประโยคคำว่า เราตื่นแล้ว ลืมตาออกแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ลุกจากที่นอน กำลังตั้งหัวอยู่บนหมอนอยู่นะคะ แต่ตาเราลืมแล้ว เรา kita buka mata dah, tapi tak ada bangun จากที่นอนอีก ตรงนี้เราจะใช้ประโยคว่า get up ให้ลุกจากที่นอนได้แล้ว ลุกจากที่นอน get up นะคะ โอเค And next, number 4, stand up ลุกขึ้นยืน Play เล่น Visit ไปเยี่ยม Visit ไปเยี่ยม Gi apo? Gi ziaroh. ไปเยี่ยมคุณย่า สมมติว่าบ้านเรากับบ้านคุณย่าอยู่ต่างกันใช่ไหมคะ Rumah kita duduk sini, rumah คุณย่า duduk Nibong สมมติว่านะคะ I go to visit my grandmother. I go to visit my grandfather. ฉันไปเยี่ยมคุณย่า ฉันไปเยี่ยมคุณตานะคะ ไปเยี่ยมเนาะ โอเค And next, number 7 is makes. Makes, make ก็หมายความว่าทำนะคะ And next, number 8, does. Do นะคะ อันนี้เป็นคำว่า DOES จะมาจากคำว่า do นะคะ แต่ถ้าเราเติม ES ลงไป เราจะอ่านว่า does นะคะ หมายความว่าทำเช่นกันนะคะ Does. And next, Number 9, goes to bed, goes to bed เข้านอน goes to bed เข้านอนนะคะ Suruh gi tido. เข้านอนได้แล้ว Goes to bed, please นะคะ โอเค ทำไมต้องเติม es คะ เพราะว่าเรากำลังเรียนเกี่ยวกับ present simple, simple present นั่นเองนะ ต่อไป Number 10 is has breakfast, has breakfast กินอาหารเช้าหรือรับประทานอาหารเช้านั่นเอง has breakfast นะคะ การเติม has หรือว่า have ตรงนี้เราก็ต้องดูในเรื่องของประธานด้วยว่าประธานคือใครนะคะ ถ้าประธานเป็น I, you, we, they เราจะใช้คำว่า have, have แต่ถ้าประธานเป็น he, she, it เราจะใช้คำว่า has, has นะคะ ต่อไป Number 11 is has a shower, has a shower อาบน้ำนั่นเองนะคะ การอาบน้ำตรงนี้มันจะมีอยู่ 2 ประโยคก็คือ have a shower กับ has take a bath นะคะ ถ้า take a bath ก็คือเราจะอาบน้ำกับอะไรคะ กับขัน Mandi ngan cetang. ถ้า take a shower หรือว่า has a shower เราจะอาบน้ำกับฝักบัว รู้จักฝักบัวไหมคะ เวลาเราเปิดออกแล้วน้ำจะไหลฟูลงมาจากหัวของเรา อันนี้ has a shower. Okay, next, number 11 is runs, runs วิ่งนะคะ คำนี้เราคุ้นเคยกันแล้วเนาะ And the last one is number 13 is walk, walk เดินนะคะ โอเค อันนี้เป็นคำที่มีนำเสนอมาในวันนี้ที่จะมีอยู่ในหัวข้อที่ 6 นะคะ ในหน้า 36 นั่นเอง ทีนี้นักเรียนมาดูเลยนะคะ คำที่เขาให้มานะคะ ข้อที่ 1 ตัวอย่างเลย She แล้วก็มันจะวงกลมในประโยคคำว่า get up ใช่ไหมคะ เพราะว่าลุกจากที่นอน นักเรียนเห็นท่าทางที่เขาทำไหมคะ She get up at 7 o'clock. She get up at 7 o'clock. เขาตื่นนอน ลุกจากที่นอนนะคะ เขาลุกจากที่นอนเวลา 7 นาฬิกา Okay, next, number 2 is she รูปภาพที่ 2 นะคะ คือเด็กผู้หญิงคนนี้มาเยี่ยมคุณตาของเขานะคะ เราจะใช้คำว่า play หรือว่า she ตรงนี้นะ play หรือว่า visit นักเรียนทำเองเนาะ She play her grandmother she play her grandfather on Mondays หรือว่า she visit her grandfather on Mondays.
ให้นักเรียนทำเองเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้อุมีได้บอกความหมายไปแล้วในตารางเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ number three, she makes แล้วก็มีคำว่า she does นะคะ She makes her homework at 5 o'clock หรือ she does her homework at 5 o'clock. เลือกเองเนาะ And next, number four คำที่กำหนดมาก็คือ get up แล้วก็ goes to bed นักเรียนก็ดูจากรูปภาพว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ What is she doing นะคะ in the picture? ก็วงกลมหัวข้อที่ถูกต้องนะคะ ระหว่างคำว่า get up and goes to bed. โอเค Next, number five คำที่กำหนดมาสองคำก็คือ has breakfast แล้วก็ has a shower. Look at the picture. What is she doing? Has breakfast or has a shower? And next, the last one, number six is run and walk นะคะ นักเรียนดูจากรูปภาพแล้วคิดว่าเขากำลังเดินอยู่หรือวิ่งอยู่คะ She runs to school หรือว่า she walk to school. เขาวิ่งไปโรงเรียนหรือว่าเขาเดินไปโรงเรียนนะคะ โอเค Six number, do by yourself นะคะ โอเค สำหรับวันนี้อุมีก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ And see you again on Friday. And the last, I want to say wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.